เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ชัดแล้วซื้อของในห้าง ร้านสะดวกซื้อได้หรือไม่ เช็คให้ชัวร์ก่อนได้ใช้จริง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเป็นที่แน่ชัดแล้ว สามารถซื้อของในห้าง ร้านสะดวกซื้อได้หรือไม่ มีข้อห้ามกี่ข้อ มาดูกันให้ดีๆก่อนใช้ได้จริงวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรณีเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทที่มีข่าวว่า จะมีการแจกเงินผ่านแอปเป๋าตัง ที่มีคนใช้งานกว่า สี่สิบ ล้านคน และไม่ใช้ระบบบล็อกเชน โดยจะมีการเพิ่มฟังก์ชันเข้าไปคล้ายๆกับตอนทำคนละครึ่ง ด้านนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้ยืนยันว่า นโยบายดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท คือการวางนโยบายพื้นฐานทางการเงินใหม่ ที่ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชน เป็นการก้าวกระโดดจากเทคโนโลยีเดิม เพื่อประโยชน์ของการพัฒนาประเทศสู่เศรษฐกิจดิจิทัล และไม่ได้แจกเงินผ่านเป๋าตัง โดยจะแจกเงินผ่านรายชื่อตามทะเบียนบ้าน ส่วนงบประมาณ ห้าจุดหก แสนล้านในโครงการนี้จะมาจากหลายส่วน ทั้งการจัดเก็บรายได้เพิ่ม และแบ่งเงินจากบัตรคนจน ส่วนกรณียืมเงินรัฐวิสาหกิจและขายหุ้นจากกองทุนวายุภักษ์ยังไม่มีข้อสรุป เพราะต้องพิจารณาหลายๆด้าน สำหรับเงื่อนไขการใช้เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทมีดังนี้ ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนไม่ใช่แอปเป๋าตัง ได้ใช้ในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นการแจกครั้งเดียวในระยะเวลา หก เดือน ผู้ที่ได้รับต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทย อายุ สิบหก ปีขึ้นไป มีจำนวนกว่า ห้าสิบหก ล้านคน ไม่ต้องพิสูจน์ความจน ไม่ต้องลงทะเบียนใดๆ แต่ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ใช้จ่ายในรัศมี สี่ กิโลเมตร โดยยึดตามทะเบียนบ้าน หากอยู่ในพื้นที่ห่างไกลจะเพิ่มรัศมีให้ ใช้จ่ายได้กับร้านค้าทุกชนิด ตั้งแต่ร้านโชห่วย สะดวกซื้อ ห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ ซื้อสินค้าได้ทุกชนิด เติมน้ำมันได้ที่ปั๊ม กดเป็นเงินสดไม่ได้ ห้ามซื้ออบายมุข นำไปชำระหนี้ไม่ได้ วิธีใช้คือเมื่อประชาชนเอาเงินไปใช้ซื้อสินค้าในชุมชน หรือร้านก๋วยเตี๋ยว แม้ร้านจะยังไม่เข้าระบบภาษี แต่ร้านค้าสามารถรับชำระค่าก๋วยเตี๋ยวได้ และร้านต้องนำเงินไปซื้อของในระบบภาษี จึงสามารถนำเงินดิจิทัลรับเงินสดได้จากสถาบันการเงินของรัฐจากรัฐบาลกำหนด สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ